อ่ะก็สวัสดีครับนักศึกษานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมาเรียนในเรื่องของเครื่องเจียรไนนะครับ เครื่องเจียรไนเนี่ยใช้สำหรับในการลบเหลี่ยม ลบคม ลบมุมต่างๆนะครับ หรือพูดง่ายๆนะครับ อ่าในขณะที่เราทำการเลื่อยเลื่อยชิ้นงานนะครับ เมื่อเลื่อยเสร็จแล้วเนี่ยชิ้นงานมันอาจจะมีลักษณะของรอยบากนะครับ มีลักษณะของอ่าเหลี่ยมมีคมนะครับ ซึ่งมันอาจจะดูไม่สวยนะครับ เราเราหรือหรืออาจจะเป็นลักษณะของอ่าไอเหลี่ยมหรือคมตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะบาดมือเราได้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการลบเหลี่ยมลบมุมนะครับ เราก็จะใช้เครื่องเจียนี่แหละนะครับ ในการลบนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เครื่องเจียเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ในการลับ ลับมีดกลึง ลับมีดไส แล้วก็รวมถึงลับดอกสว่านนะครับ เพราะว่าไอ้พวกมีดกลึงมีดไสแล้วก็ดอกสว่านเนี่ยเวลาใช้ไปนานๆเนี่ยอาจจะสึกได้นะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อที่จะทำให้สามารถใช้งานต่อได้อย่างอย่างดีนะครับ ก็เลยต้องมีการลับนะครับ แล้วก็รวมไปถึงในลักษณะของการตกแต่งชิ้นงานนะครับ ให้มีความเรียบนะครับ เครื่องเจียรไนนะครับ แบ่งประเภทโดยทั่วไปเนี่ยแบ่งได้เป็นสองประเภทนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับแบบตั้งโต๊ะนะครับไอ้ตามรูปที่เห็นนะครับเนี่ยนะครับ อ่ามันก็จะมีลักษณะแบบ อ่ามันไม่มีไม่มีแท่นยาวลงไปนะครับ ก็เอาไว้สำหรับ อ่าตั้งบนโต๊ะนะครับ เพื่อที่จะอ่าให้มัน เพิ่มความสูงนะครับ ให้สะดวกกับใช้งานนะครับ แล้วก็ให้ยึดติดอยู่กับที่นะครับ ให้ยึดติดอยู่กับโต๊ะนะครับ อีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็เป็นแบบตั้งพื้นนะครับ ที่อย่างที่เราเห็นนะ ตั้งพื้นนะครับ ก็เพื่อความมั่นคงแข็งแรงนะครับ ก็มีสองประเภทนะครับ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบที่สำคัญนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ ก็มีสวิตช์เปิดปิดนะครับ มีมอเตอร์ นะครับ มีกระจกนิรภัย มีแท่นรองรับงาน มีน้ำ มีถังน้ำหล่อเย็นนะครับ อ่า มีหินเจีย มีฝาครอบ มีแผ่นประกับ ล้อหินนะครับ มีโต๊ะงาน แล้วก็มีฐานเครื่อง นะครับ อ่า นี่ก็เป็นลักษณะส่วนประกอบโดยทั่วไปของหินเจียนะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าในแต่ละส่วนประกอบเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยมอเตอร์นะครับ ก็คือทำหน้าที่นะครับ อ่าให้กำลังงานนะครับ เป็นตัวให้กำลังงานนะครับ ใช้ในการขับ ให้ล้อหินนะครับ หมุนนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าทำไมครับล้อหินก็มีอยู่สองฝั่งนะครับ ดังนั้นนะครับ ลักษณะของมอเตอร์ที่อยู่ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นแกน นะครับ แกนติดระหว่างล้อหินทั้งสองฝั่งเลย นะครับ นะก็โดยใช้แรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับสำหรับไฟบ้านนะครับ แล้วก็ สามร้อยแปดสิบ โวลต์สำหรับไฟโรงงานนะครับ นี้มาดูต่อนะครับ เมื่อกี้อย่างที่บอกไว้นะครับล้อหินนะครับล้อหินที่ใช้ในการเจียระไนเนี่ยก็มีอยู่สองประเภทด้วยกัน ก็คือชนิดหยาบนะครับกับ ละเอียดนะครับ สำหรับชนิดหยาบเนี่ยก็ใช้ทำไมครับใช้ในการเจียนะครับ ช่วยให้ทำไมครับ อ่าให้เราเจียชิ้นงานนะครับ ได้เร็วขึ้น นะครับ แล้วอีกไออีกอันหนึ่งก็เป็นแบบละเอียดเนี่ยก็หมายถึงแบบลักษณะของการแต่งชิ้นงานนะครับขั้นสุดท้ายนะครับ เพื่อที่จะให้มันเรียบ นะครับแล้วก็จะมีลักษณะของฝาครอบเนี่ยป้องกันนะครับ อ่าป้องกัน เศษเหล็กหรือ อ่าเมื่อเราทำการเจียไปนานๆเนี่ยมันก็จะมีประกายไฟนะครับ ป้องกันประกายไฟด้วยนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะของแผ่นประกบนะครับ ไว้คอยล็อกอ่าหินเจียนะครับ อ่ะมาดูอีกต่อต่ออีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือกระจกนิรภัยนะครับ กระจกนิรภัยเนี่ยก็มีไว้นะครับ ช่วยป้องกันนะครับ เศษโลหะกระเด็นเข้า เข้าตาผู้ปฏิบัติงานนะครับ เราต้องดูด้วยนะครับ เวลาในการปฏิบัติงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ ก็เวลาเราเจียไปเนี่ยมันก็จะมีเศษเหล็กนะครับ แล้วก็ถ้าเจียไปนานๆเนี่ยมันก็อาจจะมีเกิดประกายไฟได้นะครับ ก็เลยมีลักษณะของกระจกป้องกัน ไว้ให้นะครับ รวมไปถึงแท่นรองรับนะครับ งานก็หมายถึง ช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ เป็นที่รองรับงาน ในการทำงานนะครับ ก็คือจับยกตัวอย่างเช่นจับชิ้นงานนะครับ หรือจับดอกสว่านเนี่ยที่จะใช้ในการรับเนี่ย แล้วก็มา มาทำไมครับ มารองรับตรงแท่นรองรับงานตรงเนี้ยนะครับ ก็จะทำให้ทำไมครับ เรามีที่ลักษณะของที่พักงานนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เจียได้ง่ายนะครับ เป็นลักษณะของการประคองชิ้นงานนะครับทำให้เราปฏิบัติงานได้อย่างสะดวกนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับก็คืออ่าที่ใส่น้ำ หล่อเย็นนะครับ หรือน้ำระบายความร้อนนะครับ เมื่อกี้อย่างที่บอกไปนะครับ เวลาอ่าเจียไป เรื่อยๆ หรือเจียไปนานๆเนี่ยมันก็จะเกิดความร้อนนะครับ ระหว่างชิ้นงาน นะครับทำให้ชิ้นงานเนี่ยเมื่อเกิดความร้อนมันก็อาจจะมีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายในของมันนะครับ ดังนั้นนะครับ เพื่อที่จะลดไอ้ข้อตรงนี้นะครับ ก็แล้วมีก็มีลักษณะของ อ่าเราต้องจุ่มน้ำระบายความร้อนนะครับ น้ำที่ใช้ก็น้ำธรรมดานี่แหละนะครับ แล้วก็จุ่มไปแล้วก็ สักพักหนึ่งนะครับ ก็เอามาทำนะครับ เพื่อหนึ่งนะครับ เพื่อลดความร้อนนะพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็สองก็เมื่อเวลาเรา จับชิ้นงานเนี่ยส่วนมากก็จะใช้มือจับนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ได้สวมอะไรเลยนะครับพูดง่ายๆก็คือไม่ได้สวมถุงมือ นะครับเพื่อที่จะให้มันจับยึดได้ได้แน่นกว่าปกตินะก็ไม่ได้สวมถุงมือนะครับ แล้วก็ แล้วก็จับมันก็จะอาจจะร้อนร้อนมือนะครับ ก็จะช่วย ระบายความร้อนจากชิ้นงานได้นะครับ อ่ะดูตัวต่อไปนะครับ ก็สวิตช์มาก็ทำหน้าที่เปิดปิดเครื่องนะครับ รวมไปถึง ฐานเครื่องนะครับ ก็ทำหน้าที่รองรับ อุปกรณ์ทั้งหมดไว้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อนะครับ อันตรายจากการเจียนะครับ เมื่อกี้อย่างที่บอกเบื้องต้นแล้วนะครับ เวลาเราเจียเนี่ยมันก็จะมีอะไรครับ มีเศษอาจจะมีเศษเหล็กเศษหินนะครับกระเด็นเข้าตาเราได้นะครับ รวมไปถึงเลยครับสะเก็ดไฟนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ ในการเจียเนี่ยเราต้องระวังนะครับ ระวังอย่าให้มือเนี่ยไปโดนล้อหินนะครับ หรืออาจเป็นลักษณะของอการจับชิ้นงานเวลาที่จะมาเจียเนี่ย เราต้องทำไมครับ ต้อง จับชิ้นงานให้แน่นนะครับ ไม่นั้นเนี่ยมืออาจจะทำไมครับ ไปโดนหรือแกว่ง แกว่งไปโดนล้อหินได้ทำให้บาดมือได้อันตรายนะครับ เวลาทำเนี่ยต้องระวังด้วยนะครับ บางคนนะครับ ประมาทนะครับ อาจจะหมุน อาจจะเอามือเนี่ย ไปโดนล้อหินแล้วก็ล้อหินมันหมุนอยู่ใช่ไหมมันก็อาจจะหมุนเข้าไปตามเลยครับ ตามทิศทางของเครื่องก็หมุนเข้าเครื่องนั่นแหละอันตรายนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ อันนี้ในการทำงานนะครับ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือการแต่งกายนะครับ เราต้องแต่งกายให้รัดกุมนะครับ รวมถึงใส่อุปกรณ์ป้องกันนะครับ ก็คือเพื่อที่จะป้องกันเราไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะพูดง่ายๆนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีเรียกว่าอะไรกระจกนิรภัยป้องกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบางเครื่องมันก็ไม่มีนะ เราก็ต้องทำไมครับ เราก็ต้องใส่อุปกรณ์ ใส่แว่นตานิรภัยป้องกันไว้ก่อนนะครับ มาดูต่อนะครับ ในเรื่องของประโยชน์นะครับ ก็คือ ใช้ลับตัดต่างๆนะครับ เมื่อกี้อย่างที่บอกไว้เบื้องช่วงต้นแล้วนะครับ ว่าใช้ลับดอกสว่านได้ ใช้ลับมีดกลึง ใช้ลับมีดใสได้นะครับ แล้วก็ ใช้เจีย นะครับ ในส่วนที่ไม่ต้องการออก หรือเป็นลักษณะของลบมุมลบเหลี่ยมต่างๆนะครับ แล้วก็ทำให้เรียบอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นลักษณะของการขัดชิ้นงาน นะครับ การบำรุงรักษานะครับ เริ่มต้นเลยก็คือการตรวจสอบนะครับ ทุกครั้งนะครับที่เรามีการทำงานเนี่ยเราก็ต้อง อทำการตรวจสอบเครื่องมือที่เราจะใช้นะครับ แล้วก็ดูในเรื่องของไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็การแต่งหน้าหินเจียให้สมดุลกันนะครับบางทีเนี่ยเราหินเจียเนี่ยนะครับ หรือเครื่องเจียเนี่ยเวลาใช้งานไปนานๆเนี่ยไอ้ตรงหินเจียเนี่ยมันอาจจะมีการหลุด นะครับ การแตกหรือร้าวอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องมีการปรับแต่งหน้าหินเจียก่อนที่จะใช้งานนะครับ รวมถึงอะไรครับ ไม่ออกแรงกดมากเกินไปนะครับ แล้วก็ การเจียรไนชิ้นงานเนี่ยให้เจียเต็มหน้านะครับ ให้เจียด้านหน้าอย่าเจียอย่าไปเจียด้านข้างนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดทุกครั้ง หลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วนะครับ ความปลอดภัยนะครับ ก็คล้ายๆกับวิธีการปฏิบัติงานนะครับ ก็ต้องมีการตรวจสอบเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ดูสภาพของตัวเองก่อนว่ามีความพร้อมหรือเปล่านะครับ การแต่งกายก็ต้องแต่งกายให้ปลอดภัยนะครับ รัดกุมนะครับ แล้วก็สวมแว่นตานิรภัยทุกครั้งนะครับ ในการปฏิบัติงานเนี่ย ควรมีท่ายืนที่ทำไมครับ พร้อมปฏิบัติงานนะครับ แล้วต้องจับชิ้นงานให้แน่นนะครับ รวมไปถึงทำไมครับ ในการเจียระไนเนี่ยถ้าชิ้นงานเล็กเกินไปเนี่ยเราเราใช้มือจับนะ เราไม่ได้ใส่เหมือนแบบว่าลักษณะใส่ถุงมือนะครับ เพราะบางทีเนี่ยถ้าเราใส่ถุงมือเนี่ยมันอาจจะจับไม่ถนัดนะครับ ก็เลยไม่ใส่นะครับส่วนมากเขาจะไม่ใส่นะครับ แล้วก็เป็นลักษณะแบบบางทีถ้าใส่แล้วเนี่ยถ้าถุงมือไม่ดีเนี่ยมันอาจจะไปพันกับเครื่องได้นะครับ ก็ต้องระวังนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นลักษณะของชิ้นงานขนาดเล็กเนี่ยเราก็ใช้คีมล็อกในเป็นตัวจับแล้วก็ทำการเจียระไนชิ้นงานนะครับ แล้วก็ควรจุ่มน้ำหล่อเย็นบ่อยๆนะครับ ก็คือน้ำเปล่าจุ่มน้ำเปล่าบ่อยๆนะครับ นี่เขาบอกกฎข้อห้ามเลยครับ ไม่ใส่ถุงมือขณะเจียระไนชิ้นงานนะครับ นอกเหนือไปจากทำไมครับ นอกเหนือจากใช้ถุงมือเฉพาะเฉพาะเครื่องนะครับ ไม่งั้นนะครับอาจจะทำไมครับ หมุนถุงมือให้ติดไปกับเครื่องได้นะครับ ต้องระวังนะครับ แล้วก็ไม่ควรใช้ผ้าห่อหุ้ม ชิ้นงานนะครับ ควรใช้ คีมล็อกนะครับจับนะครับ แล้วก็ไม่ก้มหน้าใกล้หินเจียมากเกินไปนะครับ การปรับแท่นรองรับชิ้นงานควรห่างจากหินเจียประมาณสามมิลนะครับ แล้วก็คิดก่อนทำนะครับ ห้ามรับข้างอ่ารับห้ามรับข้างหินเจียนะครับ ให้รับด้านหน้านะครับ ให้เต็มหน้าสัมผัสด้วยนะครับ อ่าตอนนี้มาดูต่อในเรื่องของดอกสว่านนะครับ สมมุติว่าเราจะทำการลับดอกสว่านพูดง่ายๆนะครับเราจะทำยังไงบ้างเราก็ต้องมารู้ว่า อ่าดอกสว่านเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ดอกสว่านเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของมุมจิกนะครับ มีมุมจิก นะครับ มุมลาดเอียงนะครับ แล้วจะมีร่องคายเศษต่างๆ เราจะเห็นว่าทำไมครับ มุมจิกของมันเนี่ย นะครับ ก็มีลักษณะของ องศานะครับ ความยาวคมตัดเนี่ยก็มีประมาณสัก ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้า ซึ่งรวมแล้วเนี่ยก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับ อ่า หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ มุม นะครับ หนึ่งร้อยสิบแปด ถ้าฝั่งเดียวก็ ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้า นะครับ หรือตีไปง่ายๆก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ นะ อันนี้เป็นลักษณะของดอกสว่านนะ นะครับ ไอ้ตรงนี้ลักษณะมุมตัดของมันนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเป็นหัวยอดแหลมของมันนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ นะครับ อ่า หัวยอดยอดแหลมของมันนะครับ อ่าขั้นตอนในการรับดอกสว่านนะครับ เราจะเห็นไอ้ตรงนี้นะครับ ก็คือแท่นรองรับนะครับ ตรงนี้นะครับแท่นรองรับนะครับ ตรงนี้ แท่นรองรับด้านล่างนะครับ แล้วก็ใช้มือจับนะครับ แล้วก็ในการรับก็คือเหมือนถึงแบบว่า อ่าจับดอกสว่านแล้วก็ไปวางธรรมดาไอ้ตรงนี้เป็นหินเจียนะไอ้ตรงนี้หินเจียนะครับ อ่าแล้วเราก็ทำการเจียไปนะครับขึ้นนะครับ ก็ให้ตีมุมเมื่อกี้อย่างที่บอกไว้นะครับ ก็ประมาณ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ นะครับนี่คือฝั่งเดียวนะครับ ถ้ารวมทั้งสองฝั่งก็หนึ่งร้อยสิบแปดนะครับ ประมาณนี้หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อ่าทีนี้ก็เวลาเจียเนี่ยก็ทำไมครับ อ่าเจียเสร็จแล้วปุ๊บ ก็หมายถึงแบบว่าเมื่อกี้เราเอาชิดกันใช่ไหมแล้วก็เวลาเจียเนี่ยก็พยายามขึ้นเล็กน้อยนะครับ ขึ้นเล็กน้อยนะครับหินเจียมันก็จะปาดไปนะครับ เวลาทำต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่าทำไมครับอ่าหินเจียเนี่ยมันหมุนเร็ว นะครับ มันหมุนเร็วนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยถ้าเราจับชิ้นงานไม่แน่นเนี่ยมันอาจจะสะบัดได้ นะครับ ให้ทำนะครับ แล้วก็ปาดขึ้นนิดๆนะครับ โอเคนะ เวลาวางปุ๊บแล้วก็ยกขึ้นนิดๆนะครับ แล้วก็ทำต่อไปนะครับ จนกว่ามันจะได้มุมนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการวัด นะครับทำการวัดว่าได้ได้ได้มุมหรือเปล่า เมื่อกี้อย่างที่ ที่ที่บอกไปนะครับอ่าถ้าวัดตรงนี้ฝั่งเดียวนะครับ ก็มุมประมาณห้าสิบเก้านะครับ ห้าสิบเก้า นี้มาดูต่อนะครับ สมมุติว่ากรณีที่เราเราเห็น อ่าหัว ดอกสว่านเนี่ยมีรอยนะครับ หรือรอยแตกนะครับ อ่าเราทำไมครับ เราก็ต้องเจียให้ทำไมครับ เจียให้รอยตรงนี้มันไม่มีนะครับ เพื่อป้องกันเวลาที่เราไปเจาะเนี่ยมันมันแตกหรือมันหักนะครับ ต้องระวังด้วยอันตราย เพราะว่าเศษเหล็กเนี่ยมันอาจจะเด็นเข้าตาเราได้นะครับ อ่านี่ก็เป็นลักษณะของ อ่าเมื่อเรารับถูกแล้วนะครับไอ้ตรงนี้นะครับ ฝั่งเดียวนะครับก็ห้าเก้านะครับ ประมาณห้าเก้านะครับ ห้าเก้านะครับ ห้าเก้ารวมกันแล้วก็ได้ร้อยสิบแปดนะครับ เมื่อเวลาเจาะทำไมครับ มันก็จะมีเศษ อ่าเศษโลหะออกมานะครับ ก็จะมีมุมความต่างของมันนะครับ แล้วเวลาสมมติว่าเราเนี่ย อ่า เวลาเรารับเนี่ย นะครับ รับเนี่ยรับตรงสันสันคมตัดเนี่ย ถ้าเรารับเท่ากันเนี่ยทำไมครับ อ่ามุมที่เราเวลาเราไปเจาะเนี่ย มันก็สามารถทำไมครับ อ่าเจาะชิ้นงานได้ ได้ดีนะครับ เพราะมันเท่ากันสามารถที่จะ อ่าตัด ตัดเศษโลหะ หรือเจาะเอาเศษโลหะออก ที่จะทำให้เราเป็นที่จะทำให้เป็นรูเนี่ยออกได้อย่างง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าคมตัดไม่เท่ากันนะครับ มันก็ทำไมครับอีกอันหนึงก็สำอีกอันหนึงก็อาจจะตัดได้ หรือพูดง่ายๆอ่ะก็สุดถ้ามันไม่เท่ากันเนี่ย ก็ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ย ก็ตัดได้เฉพาะไหมครับ ก็ ก็เอาเนื้อโลหะออกได้เฉพาะฝั่งนั้นนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะไม่ ไม่โดนเนื้อโลหะอะไรประมาณนี้นะครับ นะซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีคลิปวิดีโอนะครับ ในการ ในการเขาเรียกว่าอะไรในการลับดอกสว่านให้ดูนะครับอ่ะโอเคนะประมาณนี้นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สมชาย ดี ไอ วาย วิดีโอในสัปดาห์นี้นะครับ ก็นำเสนอ วิธีการลับดอกสว่านนะครับ ดอกสว่านพอเราใช้ไปสักพักมันจะเกิดอาการทื่อนะครับ นั่นก็คือว่าตรงส่วนคมของมันนะครับ มันจะไม่ค่อยคมทำให้เราเจาะยากนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ ลับด้วยการใช้หินเจียนะครับ เจียตรงคมก็ กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ มารู้จักมุมของดอกสว่านกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ อันแรกนะครับ เราเรียก ว่ามุมจิกนะครับ ก็คือส่วน แหลมของดอกสว่านนี่นะครับ มุมนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด องศาสำหรับสว่านทั่วไปสว่านที่ใช้เจาะเหล็กธรรมดานะครับ ส่วน อีกประเภทหนึ่งนะครับ มุม จะเป็น เก้าสิบ องศานะครับ ก็คือสำหรับ ดอกสว่านที่เจาะวัสดุที่มี ความ อ่อนนะครับ ก็คือไม่แข็งสักเท่าไหร่นะครับ เช่นอลูมิเนียมนะครับ เช่นไม้เป็นต้นนะครับ ก็มุม จิกนะครับอยู่ที่ เก้าสิบ องศากับอีกแบบหนึ่งนะครับ เอาไว้สำหรับเจาะ เหล็กที่มีความแข็งพิเศษนะครับ เช่นสแตนเลสหรือว่าอลลอยนะครับ อันนี้ก็คือ มุมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศานะครับ ดอกสว่านทั่วไปที่มีมุม หนึ่งร้อยสิบแปด องศานะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่มีเครื่องวัดมุมนะครับ เราจะ ทำอย่างไรนะครับ เพราะว่าบางท่านก็คงจะ ไม่ใช่เป็นช่าง มืออาชีพนะครับ ที่จะซื้อเครื่องไม้เครื่องมือมาเก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่าเครื่องมือบางอย่างนั้นแพง ถ้าซื้อมาแล้วไม่ค่อยได้ใช้ก็ไร้ประโยชน์นะครับ เราสามารถที่จะเทียบเคียงมุม หนึ่งร้อยสิบแปด องศานะครับ โดยการใช้นี่แหละครับ เครื่องมือเรขาคณิตเอามาแล้วก็ทำเป็น เป็นแบบขึ้นนะครับ เพื่อที่จะใช้เช็คได้นะครับ ตัวสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับ จะมีมุมภายในนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มุมนี้ เก้าสิบ มุมนี้ สามสิบ มุมนี้ หกสิบ นะครับ เราจะใช้ด้านที่เป็น หกสิบ นะครับ มาทาบนะครับ แล้วก็มาทาบอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็จะได้มุม ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเพราะว่าฝั่งนี้หกสิบฝั่งนี้หกสิบก็ใกล้เคียงกับ หนึ่งร้อยสิบแปดนิดเดียวนะครับนั่นก็คือถ้าเอาสว่านมาทาบนะครับมันก็เส้นก็เกือบเกือบที่จะทับกันนะครับ สว่านเนี่ยจะ เล็กกว่าฝั่งละหนึ่งองศานะครับก็สามารถที่จะใช้เทียบใช้เคียงกันได้นะครับแต่ถ้าเกิด ไม่มี เครื่องมือทางเรขาคณิตนะครับก็ให้หาวัสดุที่มีหกเหลี่ยมนะครับวัสดุที่มีทรงหกเหลี่ยมเนี่ยยอดของ เหลี่ยมนะครับจะเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับพอดีเพราะฉะนั้นนะครับก็สามารถที่จะนำมาเทียบ มุมนะครับใกล้เคียงนะครับก็ได้นะครับถ้าหากว่าไม่มีเครื่องมือวัดมุมจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้มุมต่อมานะครับที่จะพูดถึงนะครับก็คือ มุมหลบนะครับ คือด้านตรงนี้นะฮะ สังเกตดูครับคุณผู้ชมครับด้านนี้จะสูงด้านนี้จะต่ำนะครับ ตรงคมของดอกสว่านนะครับเวลา จิกไปบนเนื้องานนะครับมันจะต้อง มีด้านหนึ่งนะครับที่กินเนื้องานและด้านหนึ่งก็คือหลบเพื่อไม่ให้ เกิดแรงเสียดทานนะครับไม่เช่นนั้นแล้วมันจะไม่กินนะครับเพราะฉะนั้นที่เห็นเส้นเล็กๆตรงนี้นะครับ มันจะมีองศาอยู่ประมาณแปดถึงสิบสององศานะครับถึงจะทำให้ดอกสว่านนั้นกินเข้าไปในเนื้องานนะครับนึกถึง พวกสิ่วพวกลิ่มพวกนี้นะครับจะเห็นว่าด้าน หลังนะครับจะมีการหลบอยู่นั่นหมายความว่าเวลากินเข้าไปในเนื้องานนะครับมันจะ สัมผัสเฉพาะส่วนของปลายที่เป็นคมนะครับเช่นเดียวกันนะครับตรงส่วนนี้เท่านั้นนะครับที่กินเนื้อเหล็กนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นมุมหลบนะครับในการลับดอกสว่านนะครับผมเชื่อว่าน้อยคนนะครับที่ลับไปแล้ววัดมุมไปนะวิธีที่ผมใช้นะครับก็คือว่าผมจะเอามาเทียบเคียงกับดอกสว่านดอกใหม่ที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับแล้วก็ดูว่าองศาใกล้เคียงกันหรือเปล่านะครับ และถ้า เจาะไม่เข้านะครับก็จะลองปรับมุมเช่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นมุมหลบนี่นะครับที่เป็นตัวปัญหานะครับส่วนมุมจิกนะครับก็เพียงแค่รักษาว่าให้มีมุมสองฝั่งนี่นะครับเท่ากันนะครับเวลาเจาะชิ้นงานจะได้กินเนื้อเหล็กทั้งสองฝั่งนะครับไม่มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับที่ยาวกว่าเพราะจะทำให้ center นั้นเปลี่ยนไปพอ center นั้นเปลี่ยนไปนะครับส่วนของความยาวด้านนี้ด้านที่ยาวกว่าจะเป็นส่วนที่ไปกินเนื้อโลหะมากขึ้นนะครับผลก็คือทำให้รูเนี่ยโตขึ้นซึ่งจะส่งผลเวลาเราไปใช้งานที่งานละเอียดมากๆเช่นการตาบเกลียวนะครับค่าความเผื่อของรู ที่จะตาบเนื้อวัสดุมันจะหายไปทำให้เกลียวไม่แข็งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็การลับก็คือจะต้องรักษามุมนะครับต้องดูมุมหลบนะครับแล้วก็ต้องดูว่ามีความสมมาตรระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งด้านขวาหรือเปล่านะครับ เครื่องมือนะครับที่ผมจะใช้ ลับดอกสว่านนะครับผมจะใช้หินเจียตั้งโต๊ะนะครับเหตุผลก็เพราะว่ามันมีความมั่นคงดีกว่าการใช้หินเจียมือหรือว่าลูกหมูนะครับเพราะมันดิ้นได้หินเจียมีสองฝั่งนะครับฝั่งหยาบกับฝั่งละเอียดนะครับ ผมจะใช้ฝั่งละเอียด แล้วก็ดูนะครับว่าเรายังมีตัวที่เป็น แผ่นกระจกหรือพลาสติกเนี่ยกัน เศษวัสดุเข้าตานะครับหรือไม่ท่านผู้ชมก็จะต้องหาแว่นนะครับที่เป็นแว่น safety นะครับมาใส่นะครับให้ใช้เป็นนิสัยนะครับเพราะว่ามันช่วยเราได้จริงๆนะฮะ ส่วนถุงมือนะครับ สำหรับผมเองแล้วผมไม่ใส่นะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับไอ้พวกเส้นใหญ่พวกนี้นะครับมันจะเข้าไปพันแล้วมันจะดึงมือเราเข้าไปนะครับ ก็หรือถ้าใส่ก็ต้องเป็นถุงมือพิเศษนะครับเป็นถุงมือหนังที่ไม่มีขนแบบนี้นะครับ สิ่งต่อมานะครับก็คือน้ำนะครับ เวลาดอกสว่านสัมผัสกับหินเจียนะครับมันจะเกิดความร้อนสูงความร้อนจะทำให้ โครงสร้างภายในของดอกสว่านนั้นเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะทำให้ความแข็งแรงลดลงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการลับนะครับไม่แช่ไม่กดดอกสว่านนานจนเกินไปจนทำให้ปลายสว่านนั้นร้อนแดงนะครับเราจะต้องลับเพียงแผ่วเบานะครับแล้วก็จุ่มน้ำบ่อยๆนะครับ แล้วก็ลับอีกนะครับแล้วก็จุ่มน้ำนะครับต้องรักษาแนวองศาด้านนี้นะครับให้เหมือนของเดิมให้มากที่สุดนะครับเราดันเข้าไปเฉยๆแบบนี้นะครับแล้วก็กระดกขึ้นนิดนึง พร้อมกับบิดไปด้วยในตัวนะครับเพื่อให้เกิดมุมหลบนะครับแล้วก็ทำทั้งสองฝั่ง เราลับไปเพียงด้านเดียวนะครับก็จะเห็นว่า มี รอยลับนะครับแล้วก็จะเห็นเส้นตรงนี้นะครับคือมันจะเอียงลงนิดหนึ่งนะครับเรียกว่ามุมหลบนะครับแต่ว่าเราเห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือว่า center เนี่ยมันจะไม่ตรงยอดแหลมมันจะ มันจะเย้ไปอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าฝั่งนี้มันกินเยอะนั่นเองนะครับลำดับต่อไปเราก็หมุนมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ ค่อยๆลับแบบเดิมนะครับแล้วก็ดูว่า center นะครับของตัวยอดแหลมนะครับมันอยู่ตรงกลางแล้วหรือยังนะครับ ผมเทียบดูนะครับว่ามันมีฝั่งไหนนะครับที่มันเอียงมากกว่าปกติหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูตอนนี้นะครับก็คือ ค่อนข้างจะสมมาตรกันนะครับ ระหว่างสองฝั่งนะครับ ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ มันจะต้องมีระยะนะครับที่เท่ากันนะครับ ก็คือยอดแหลมนะครับ จะต้องอยู่ เป็น center กึ่งกลางนะครับ หรือจะใช้วิธีเทียบมุมนะครับกับดอกสว่านใหม่ๆนะครับที่ ยังไม่เคยลับไม่เคยเจียมาก่อนนะครับ เพื่อดูว่ามีอะไรของเรานะครับที่ดูแล้วมัน ผิดแผกแตกต่างไปจากของเดิมที่ควรจะเป็นหรือไม่นะครับ ถ้าดูแล้วมันไม่เหมือนนะครับ ก็ปรับแต่งอีกทีนะครับ การลับดอกสว่านนะครับ จริงๆคือเป็นงานที่ใช้ทักษะ หมายความว่าเราต้องฝึกลับบ่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะรู้ว่า มุมมันเป็นอย่างไรนะครับ การลับตรงไหนสำคัญตรงไหนไม่สำคัญนะครับ เทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมเองนะครับที่ ใช้อยู่นะครับ ซึ่งท่านผู้ชมท่านใดนะครับ มีเทคนิคอื่นๆ วิธีการลับที่น่าสนใจเป็นความรู้นะครับ ก็ด้วยความยินดีนะครับ สามารถที่จะแบ่งปันแลกเปลี่ยนในช่องคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่รับชมสมชาย ดี ไอ วาย นะครับ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ